เหมือนใคร
ซี พี foton รถบรรทุกและรถบัส คุณภาพระดับ World Class จาก ซี พี
กลับมาในช่วงนี้นะครับมาดูความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับสหรัฐซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ยังคงอยู่ในภาวะตึงเครียดและหลายฝ่ายยังมองไม่ออกนะครับว่าเรื่องนี้จะจบลงแบบไหนล่าสุดนะครับความตึงเครียดก็กลับมาระอุขึ้นอีกรอบหนึ่งหลังจากตอนนี้นะครับเกาหลีเหนือมีการทดสอบขีปนาวุธพิสัยใกล้นะครับซึ่งตรงนี้เท่ากับว่าเป็นการส่งสัญญาณไปที่สหรัฐโดยตรงภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนภายหลังจากรับตำแหน่งเป็นครั้งแรกครับ
ส่งสัญญาณว่าเกาหลีเหนืออยู่ตรงนี้นะจะเอายังไงต่อไปทีนี้ล่าสุดนะคะปฏิกิริยาของโจไบเดนก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือมากนักนะคะก็บอกเพียงแค่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรค่ะในขณะเดียวกันนักวิเคราะห์เขาก็มีการคาดการณ์นะคะถึงประเด็นเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐที่ยังคงมีการคว่ำบาตรในหลายเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเกาหลีเหนืออยู่นะคะนักวิเคราะห์เขาก็มองว่ามาตรการคว่ำบาตรเหล่านี้เนี่ยคงจะไม่ค่อยจะส่งผลไม่ค่อยจะได้ผลในการกดดันเกาหลีเหนือมากนักเพราะว่าถ้าจะไปดูจริงๆยังมีอีกหลายประเทศนะคะที่ยังฝ่าฝืนมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือตอนนี้อยู่ค่ะ
เพราะว่าแม้ว่าหลายฝ่ายพยายามที่จะกดดันเกาหลีเหนือในช่วงที่ผ่านมาในประเด็นเรื่องของการพัฒนาและก็ทดลองอาวุธนิวเคลียร์แต่ดูเหมือนว่าทางเกาหลีเหนือจะไม่มีการสนใจแล้วก็มีการแสดงท่าทีในเรื่องนี้ต่อไปนะครับโดยล่าสุดที่มีการทดลองเรื่องของขีปนาวุธนะครับเป็นการรายงานออกมาจากสำนักข่าวต่างประเทศอ้างแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ระดับสูงในทำเนียบขาวของสหรัฐที่มีการรายงานเพิ่มเติมว่าเกาหลีเหนือมีการทดสอบยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้จำนวนสองลูกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาประเด็นนี้นี่เองนะครับเท่ากับว่าเป็นการละเมิดมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่ก่อนหน้านี้มีการสั่งห้ามไม่ให้เกาหลีเหนือเดินหน้าพัฒนาโครงการนิวเคลียร์แต่ปรากฏว่าเกาหลีเหนือยังคงมีการทดสอบและก็ยิงขีปนาวุธต่อไปเที่ยวนี้นะครับเป็นการยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ในรัศมีทำการประมาณ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรสองลูก ทั้งสองลูกไปตกอยู่ที่บริเวณทะเลเหลืองซึ่งอยู่นอกชายฝั่งเมืองออนชอนของเกาหลีเหนือครับ
แน่นอนนะคะว่าการทดสอบขีปนาวุธพิสัยใกล้สองลูกของเกาหลีเหนือในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเหล่านักวิเคราะห์ทั้งหลายเขาก็แสดงทัศนะกันนะคะว่าก็ แน่ละเป็นการ
Marking the first such test since the start of the Biden administration.
ส่งสัญญาณ จากคิมจองอึน ผู้นำสูงสุดของ เกาหลีเหนือค่ะ
South Korea's Joint Chiefs of Staff confirmed on Wednesday they had detected the tests and monitored them in real time, though they did not acknowledge them until days later.
ก็ต้องการจะท้าทายโดยตรงเลยนะ คะกลับไปยัง ประธานาธิบดีโจไบเดนหลังจาก ที่เพิ่งจะ เข้ารับตำแหน่งเมื่อ เดือนมกราคมที่ ผ่านมา นอกจากนี้นะ คะ
Washington has played down the tests and insisted it will remain open to dialogue.
ก็ยังมองกันว่า เหตุที่เกาหลีเหนือ ยังคงกล้าที่จะออกมาท้าทายสหรัฐแบบนี้เนี่ยแถมยังไม่สนใจการถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจด้วยโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการขนส่งน้ำมันค่ะเพราะว่ามีการพบข้อมูลนะคะว่ายังคงมีการลักลอบลำเลียงเชื้อเพลิงผ่านน่านน้ำทะเลเหลืองเพราะว่ามีสื่อชื่อดังในฝั่งของสหรัฐอย่าง New York Times ค่ะเขาพบความเคลื่อนไหวต่อเนื่องมาหกเดือนเต็มแล้วนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมก็บันทึกได้ว่ามีเรือบรรทุกน้ำมันไดมอนด์แปดของบริษัทที่เกาหลีเหนือค่ะออกจากท่าเรือนำโพแล้วก็ไปถ่ายโอนน้ำมันแบบผิดกฎหมายกับเรือบรรทุกน้ำมันซูเปอร์สตาร์ซึ่งเป็นเครือข่ายคู่ค้าน้ำมันเครือข่ายใหญ่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั่นเองนะคะซึ่งนี่ก็ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงมาตรการการคว่ำบาตรระหว่างประเทศด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวสั้นๆหลังจากเดินทางกลับจากรัฐโอไฮโอเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธรอบล่าสุดโดยบอกแต่เพียงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่าก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือก็เคยปฏิบัติแบบนี้มาอยู่แล้วและไม่เห็นว่าการยิงทดสอบขีปนาวุธรอบล่าสุดนี้มีความสำคัญมากนักดังนั้นจึงมองว่าไม่น่าจะเป็นการปิดประตูตายสำหรับการเจรจาในเรื่องของการเจรจาประเด็นเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ต่อไปในอนาคตนะครับแต่ว่าทางทำเนียบขาวมีการรายงานว่าการยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ของเกาหลีเหนือ ในครั้งนี้มี
North Korea fired off two short-range missiles over the weekend off U S coast
ขึ้น หลังจากที่ไม่กี่วันก่อนหน้า นี้ซึ่ง tnn ข่าวค่ำของเราก็เคยรายงานไป
Tuesday,
นะครับว่า
marking the first such test.
ประเด็นของน้องสาวคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือออกมาข่มขู่สหรัฐกับเกาหลีใต้ที่เตรียมที่มีการจัดการซ้อมรบร่วมกันแล้วบอกว่าถ้าหากว่ารัฐบาลของโจไบเดนอยากนอนหลับอย่างเป็นสุขตลอดในช่วงอีกสี่ปีข้างหน้าอย่าเข้ามาก้าวก่ายในประเด็นในแถบภูมิภาคนี้นะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แน่นอนว่าระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือณเวลานี้หลังจากที่โจไบเดนเข้ารับตำแหน่งยังคงอยู่ในสภาพตึงเครียดไม่น่าไว้วางใจและยัง ไม่มีการติดต่อระหว่าง
Talks with the Trump administration broke down in two thousand nineteen.
ทั้งสองประเทศถ้านับย้อนกลับไปนะครับ เรื่องของ การเจรจาการพบปะ
It's since developed its nuclear and ballistic missile programs over the past year in violation of international sanctions,
การหารือ ระหว่าง ผู้นำเกาหลีเหนือ กับสหรัฐนั้น ล่าสุดก็คือเมื่อหนึ่งปี ก่อนนับตั้งแต่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัม
according to U N reports.
ป์มีโอกาสพบกับคิมจอง
Senior U S officials say
อึนถึงสามรอบ
the Biden administration is in the final stages of a full review of U S policy toward
ซึ่งถือว่าเป็นการพบกันครั้งสุดท้าย ในระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสของสหรัฐกับ เกาหลีเหนือ
The tests come after North Korea refused
และก็ ยังมีการพบปะกันในช่วง สั้นๆที่ประเทศสวีเดนเมื่อช่วงตุลาคมปีสองพันสิบเก้า
U S contact since February.
เพราะฉะนั้นผ่านมาปีกว่าๆยังไม่มีการเจอหน้ากันอีกเลยระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศและล่าสุดก็ยังมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความตึงเครียดและความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือกลับมาตึงเครียดมากขึ้นอีกนั่นก็คือการทดสอบขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่มีการ ยิงไปตกในทะเลถึงสองลูกเท่ากับว่าเป็นการส่งสัญญาณไปที่สหรัฐโดยตรงว่าเกาหลีเหนือนั้นยังคงเพิกเฉยต่อมาตรการในการกดดันของสหรัฐเองและก็มิตรประเทศของสหรัฐที่พยายามจะกดดันเกาหลีเหนือผ่านมาตรการต่างๆก่อนหน้านี้ครับ
และถ้าย้อนกลับไปดูนะคะวินาทีประวัติศาสตร์ที่อดีตผู้นำของสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์ได้มีโอกาสในการพบปะกับคิมจองอึนดูเหมือนว่าเป็นวินาทีประวัติศาสตร์สำคัญที่ผู้คนทั่วโลกนะคะให้ความสนใจแต่ว่าผ่านมาก็เหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับวินาทีประวัติศาสตร์นั้นเลยนะคะต้องรอดูท่าทีต่อไปว่าโจไบเดนจะมีท่าทียังไงกับทางเกาหลีเหนือบ้างนะคะทีนี้เราไปดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เมียนมากันต่อค่ะหลังจากที่เกิดการรัฐประหารขึ้นนะคะมีการรายงานว่าก็จะมีการนำตัวองซานซูจีเนี่ยขึ้นไปพิจารณาคดีผ่านทางระบบ
ใช่ครับ
video conference แต่ว่าล่าสุดต้องเลื่อนไปอีกรอบนึงแล้วนะคะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของอินเทอร์เน็ตค่ะก็เลยเลื่อนไปเป็นวันที่หนึ่งเมษายนนี้ในขณะที่วันนี้นะคะทางการของทหารเมียนมาได้มีการปล่อยตัวประชาชนประมาณหกร้อยคนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกจับกุมตัวไปในข้อหาต่อต้านการรัฐประหารด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่ใครที่พอฟังข่าวนี้แล้วจะรู้สึกสลดหดหู่ขึ้นมาทันทีนับตั้งแต่ที่มีการทำรัฐประหารแล้วก็มีการเคลื่อนไหวชุมนุมประท้วงในหลายเมืองของเมียนมามีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นปรากฏว่ามีรายงานนะครับว่ามีเด็กไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไม่สงบจากเรื่องของการเมืองในเมียนมาแล้วก็ล่าสุดเด็กอายุเจ็ดขวบถือว่าเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดที่ต้องมาจบชีวิตลงด้วยฮะ
วันนี้ค่ะชาวเมียนมาก็เลยเลือกใช้วิธีการประท้วงเงียบนะคะก็เป็นการต่อต้านเรื่องของเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นค่ะเด็กหญิงวัยเพียงเจ็ดขวบที่เมืองมันดาเลถือเป็นเหยื่อรายล่าสุดเลยนะคะเป็นเหยื่อที่มีอายุน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะที่ถูกทหารเมียนมาใช้ความรุนแรงจนเสียชีวิตมีการเผยแพร่ภาพของการทำพิธีศพท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและข้อมูลจากกลุ่มสิทธิมนุษยชน Save the Children ระบุตัวเลขนะคะว่ามีเด็กมากกว่า ยี่สิบ คนที่ต้องเสียชีวิตจากเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นจากยอดของผู้เสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบห้า คนแล้วก็ยังมีผู้ถูกจับกุมอีกกว่า สองพันแปดร้อย คนด้วยเด็กหญิงรายนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือนำตัวไปรักษาแต่ก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตของเธอเอาไว้ได้และยังมีพี่ชายวัย สิบเก้า ปีที่กองทัพจับกลุ่มตัวไปด้วยจากข้อมูลนะคะรายงานบอกว่าทหารเนี่ยยิงผู้เป็นพ่อแต่ว่ากระสุนไปถูกเด็กหญิงรายนี้ซึ่งเด็กหญิงผู้โชคร้ายรายนี้เนี่ยเธอนั่งอยู่บนตักของพ่อในบ้านของเธอเองค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะบรรยากาศวันนี้ที่นครย่างกุ้งแล้วก็อีกหลายๆเมืองประชาชนพากันจุดเทียนรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในช่วงเวลากลางคืนขณะที่เมื่อวานนี้กองทัพเมียนมาเองก็แถลงแสดงความเสียใจ ต่อเหตุการณ์เสียชีวิตของผู้ประท้วงแต่ก็ระบุว่าผู้ประท้วงสร้างความสับสนวุ่นวายให้เกิดขึ้นในประเทศเองค่ะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับมีข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงในเรือนจำอินเส่งซึ่งตั้งอยู่ในนครย่างกุ้งนะครับบอกว่ามีผู้ประท้วงกว่าหกร้อยคนที่ถูกจับในข้อหาต่อต้านรัฐประหารปรากฏว่าล่าสุดได้รับการปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำแล้วในวันนี้ซึ่งมีรถจำนวนสิบหกคันไปรับนะครับจากเรือนจำเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นซึ่งผู้ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำก็จะถูกส่งตัวไปที่สถานีตำรวจก่อนก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวกลับบ้านไป ด้านสื่อท้องถิ่นของเมียนมามีการเผยแพร่ภาพถ่ายผู้ประท้วงชูสัญลักษณ์ต่อต้านการทำรัฐประหารแล้วก็มีผู้คนอีกจำนวนมากรออยู่ที่ด้านนอกเรือนจำให้การต้อนรับด้วยการโบกไม้โบกมือนะครับส่วนนักเคลื่อนไหว ก็ออกมาเรียกร้องให้มีการประท้วงเงียบหรือว่า Silent Strike ทั่วประเทศในวันนี้ทำให้ถนนในนครย่างกุ้งและกรุงเนปิดอร์เต็มไปด้วยความว่างเปล่าก็คือไม่มีผู้ประท้วงนะครับแต่ว่ามีป้ายแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์แทนส่วนที่เมืองมาริดซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเมียนมาก็มีการวางเรียงหุ่นไปตามแนวท้องถนนแล้วก็มีป้ายปักเอาไว้ระบุข้อความว่าเราต้องการประชาธิปไตยและขอให้นางซูจีแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยครับ
ส่วนวันนี้นะคะนางองซานซูจีเนี่ยจริงๆมีกำหนดขึ้นศาลที่กรุงเนปิดอร์ค่ะแต่ว่าการพิจารณาคดีก็ต้องถูกเลื่อนออกไปเป็นวันที่หนึ่งเมษายนนี้แทนเพราะว่าระบบ video conference มีปัญหาเนื่องจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะทางด้านโฆษกของกองทัพอารากันหรืออารากันอาร์มี่ได้ออกแถลงการระบุว่ารู้สึกเสียใจที่ประชาชนทั่วประเทศถูกยิงซึ่งการกระทำของกองทัพและตำรวจเมียนมาเป็นสิ่งที่โหดร้ายและไม่อาจยอมรับได้ซึ่งอารากันอาร์มี่จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับประชาชนจะเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อชาวยะไข่ที่ถูกกดขี่ข่มเหงรวมไปถึงกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดด้วยค่ะ
จากเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบจากทางการเมืองในประเทศเมียนมานะครับข้ามไปดูเรื่องของภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกนะครับยกตัวอย่างเช่นที่ออสเตรเลียยังคงติดตามความคืบหน้านะครับกรณีเรื่องของเหตุการณ์ฝนตกและก็ทำให้เกิดน้ำท่วมรอบใหญ่นะครับโดยเฉพาะที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ถือว่าหนักที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปีเข้าไปแล้วล่าสุดตอนนี้ทางการต้องมีการแจ้งเตือนให้ประชาชนเตรียมพร้อมอพยพออกจากพื้นที่ได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะ ส่วนที่อียิปต์นะคะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะเมื่อเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่เกิดการสูญเสียการควบคุมซึ่งเบื้องต้นคาดว่าอาจจะมาจากเรื่องของกระแสลมกระโชกแรงนะคะก็ทำให้ไปขวางอยู่ที่แถวแถวบริเวณคลองสุเอซค่ะซึ่งเป็นจุดที่เชื่อมต่อจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะไปยังทะเลแดงเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดปัญหาเรือสินค้าจำนวนมากนับร้อยลำค่ะเกิดปัญหาจราจรทางน้ำติดขัดต้องรอคิวกันยาวนานเลยทีเดียวค่ะ
เรือลำนี้มีขนาดใหญ่มากนะครับการควบคุมในทะเลจะต้องใช้ทักษะและก็ประสบการณ์สูงมากแต่ว่าปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุนะครับเรือลำนี้ชื่อว่า Ever Given ปรากฏว่าสูญเสียการควบคุมทำให้เกิดไปขวางคลองแล้วก็เกยตื้นช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมตามเวลาท้องถิ่นทำให้การจราจรทางน้ำที่คลองสุเอซของอียิปต์นะครับซึ่งเป็นพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลแดงกลายเป็นว่าประสบปัญหาอย่างหนักเรือสินค้านับร้อยลำต้องรอคิวที่จะผ่านไปในจุดนี้นะครับ ขณะที่เจ้าของเรือของไต้หวันมีการแถลงนะครับว่าเรือ Ever Given นั้นเป็นเรือขนาดใหญ่ยาวประมาณ สี่ร้อย เมตร กว้าง ห้าสิบเก้า เมตร เป็นหนึ่งในเรือขนส่งสินค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าสามารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้ถึง สองหมื่น ตู้ในแต่ละเที่ยว และทีนี้พอเจอกระแสลมแรงในทะเลทำให้กัปตันเรืออาจจะไม่สามารถควบคุมเรือไว้ได้จนกระทั่งเคลื่อนออกนอกเส้นทางไปประสบเหตุเกยตื้นแถวๆบริเวณด้านปลายของคลองสุเอซครับ
สำหรับเรือสินค้าลำนี้นะคะก็แล่นมาจากประเทศจีนผ่านคลองสุเอซมุ่งหน้าไปที่เมืองรอตเทอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์ค่ะโดยคลองสุเอซนั้นเป็นเส้นทางน้ำจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปยังทะเลแดงนะคะแน่นอนว่าเป็นจุดเชื่อมโยงการเดินทางทางเรือที่สั้นที่สุดแล้วระหว่างเอเชียกับยุโรปแล้วก็ที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุเรือสินค้าลำหนึ่งของญี่ปุ่นเนี่ยลอยมาเกยตื้นขวางการจราจรทางน้ำในลักษณะเดียวกันเนี่ยนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนื่องจากว่าเรือเนี่ยมีปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องเจ้าหน้าที่กู้ภัยของอียิปต์ต้องใช้เรือชักลากเรือสินค้าออกจากจุดเกิดเหตุค่ะก็ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะตอนนั้นเนี่ยสามารถเปิดการจราจรทางเรือได้ตามปกติแต่ว่าครั้งนี้ค่ะเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่บรรทุกสินค้าขนาดใหญ่มากเหลือเกินนะคะทำให้ทางเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าการกู้เรืออาจจะต้องใช้เวลานานหลายวันเลยทีเดียวค่ะ
ไปดูที่ออสเตรเลียกันต่อนะครับมีการประกาศเตือนเรื่องของน้ำท่วมและก็มีการแจ้งอพยพรอบใหม่หลังจากที่ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ทำให้เกิดอุทกภัยครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปีสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชนและก็พื้นที่เลี้ยงสัตว์จำนวนมากโดยเฉพาะที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองซิดนีย์เมืองใหญ่ที่สุดของประเทศเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเจ้าหน้าที่ต้องมีการอพยพประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วก็เตรียมแจ้งอพยพประชาชนอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน คนหลังจากนี้โชคดีนะครับยังไม่มีการรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นรอบล่าสุดที่ออสเตรเลียครับ
จากประเด็นเรื่องของภัยธรรมชาติแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อียิปต์นะคะเราพักกันสักครู่ก่อนค่ะกลับมาช่วงหน้าดูเรื่องของการเมืองในบ้านเรากันบ้างนะคะสำหรับสี่รัฐมนตรีใหม่ค่ะที่เตรียมที่จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณกัน ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะแต่ว่าท่านนายกย้ำนะคะว่าการทำงานต้องทำตามนโยบายและประเมินผลงานทุกๆสามเดือนด้วยสักครู่ติดตามกันค่ะ
ร้อนหงุดหงิดไม่ไหวร้อนจนคนแทบจะละลาย เย็นเถิดชาวไทยใช้สีเบเยอร์คูแม้นยิ่งเปิดแอร์ก็ยิ่งร้อนเข่าอ่อนตอนเห็นบิลค่าไฟ เย็นเถิดชาวไทยใช้สีเบเยอร์คู
เรามีคำหนึ่งอยากจะบอกอะขึ้นต้นด้วย L